สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนฮับเข้าสู่ช่องป้านอม ชาแนลนะเจ้า กับบรรยากาศฝนตกนะเจ้า เย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเนาะ วันนี้ป้าจะมาทำแกงผักกูดใส่ปลานะเจ้า ก็มีผักกูดนะเจ้า ยอดงามๆ นะเจ้า นะเจ้า ยอดอ่อนงามๆ เลยเนาะเจ้า ก็จะแกงใส่ปลาดุกนะเจ้า ปลาดุกป้าได้หั่นเป๋นชิ้นแล้วก็เอาไปล้าง คลุกน้ำเกลือล้างๆ เจ้า เอาเมือกคาวมันออกเรียบร้อยแล้วนะเจ้า ก็จะใส่ วันนี้ใส่ส้มมะกรูดนะเจ้า จะได้หอมเนาะ ใส่ใบก้อมก่อตวยนะเจ้า แล้วก็มะเขือส้มนะเจ้า ทีนี้เฮามาดูพริกแกงกั๋นก่อนนะเจ้า พริกตี้จะโขลกต๋ำใส่แกงปลาดุกนั่น ก็มีพริกสดนะเจ้า มีกระเทียม หอมแดง ตะไคร้ซอย แล้วก็เกลือ แล้วก็มีขมิ้นนะเจ้า มีน้ำปลา ผงปรุงรส ชูรส ปลาร้าสับ แล้วก็วันนี้ใส่กะปิเจ้า ไป เฮามาโขลกพริกกั๋นก่อนนะเจ้า เอาเครื่องทุกอย่างเทลงไปโขลกต๋ำก่อนนะเจ้า โขลกพริกพอแหลกแล้วนะเจ้า ก็เอาปลาร้าสับนะเจ้าลงไปเนาะ แล้วก็กะปินะเจ้า ใส่ลงไปนิดหน่อยนะเจ้า แต่ละบ้านแต่ละพื้นที่ทำกับข้าวบ่เหมือนกั๋นนะเจ้า กับข้าวตางเมืองเหนือบ่มีสูตรต๋ายตั๋วเนาะ แล้วแต่จะปรุงต๋ามชอบเลยนะเจ้า โขลกพริกเสร็จแล้วก็พักไว้ตรงนี้ก่อนนะเจ้า เดี๋ยวเฮาไปเด็ดผักกั๋นก่อนเจ้า ผักกูดสดๆ มีแต่งามๆ นะเจ้า เฮาก็เด็ดเอาอ่อนๆ เลยเนาะ ยอดงามขนาดเจ้า เด็ดผักล้างทำความสะอาดแล้วนะเจ้า ผักกูดก็ได้ประมาณนี้นะเจ้า ไป เฮามาลงมือทำกั๋นเลยเจ้า ไปตี้หม้อแก๋งเนาะ ลืมบอกไปเจ้า ตะกี้ป้าเอามะเขือส้มโขลกไปกับพริกนี่เลยนะเจ้า ทีนี้เฮามาใส่ในหม้อนี่เลยเนาะ ตักน้ำมาล้างครก แล้วก็น้ำล้างครก เติมไปเลย ปรุงรสไปเลยนะเจ้า ผงปรุงรส ชูรสนิดหน่อย แล้วก็เอาผักกูดนะเจ้า ลงไปเลยนะเจ้า แล้วก็เอาปลาดุกนะเจ้า ลงไปเลยเนาะ กดไว้นี่ก่อนเนาะ เฮาบ่คนเตื้อนะเจ้า ปิดฝาไว้สักกำนะเจ้า ใส่ลูกโดดลงไปนะเจ้า ใส่น้ำส้มมะกรูดลงไปเลยนะเจ้า สีน่ากิ๋นขนาดเนาะ ทีนี้ป้ามาชิมก่อนเนาะ อร่อยเจ้า ลำขนาดเลยเนาะ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายเนาะ เอาใบกุ้มก่อส้มลงไปเลยนะเจ้า ผักคุณตู่ สุกแล้วนะเจ้า เสร็จสรรพเรียบร้อยเนาะ ปิดไฟแล้วเจ้า ทีนี้เฮาไปตักใส่ถ้วยกั๋นเนาะเจ้า ตักใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟก็ได้ประมาณนี้นะเจ้า แก๋งผักกูดใส่ปลาดุก หรือแก๋งปลาดุกใส่ผักกูดเนาะ แก๋งสูตรทางภาคเหนือนะเจ้า ก็ขอขอบคุณนะเจ้า ตี้เข้ามาชมนะเจ้า ฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อป้านอมทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้า คลิปนี้ไปก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า